เสียงคลื่นซัดสาด มองแล้วไกลสุดขอบฟ้า มีทะเลทุกเวลา แต่ทำไมไม่มีเธอ เอาละครับผมกลับมาสู่ อ่า ช่องของผมอีกทีนะครับ เกี่ยวกับการตกปลาตกหมึกนะครับ ช่วงนี้ จะบ้าๆหน่อยนะครับสำหรับตกหมึกวันนี้จะไปตกกันที่เกาะสีชังเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เหตุการณ์ ต่อจากนี้จะได้ปลาหมึก หรือได้อะไรนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผมไป ก็มาที่เดิมนะครับ ที่เกาะสีชังเช่นเดิมนะครับ ช่วงนี้เห็นบอกว่าใกล้จะปิดเกาะนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเริ่มจะเข้ามานะครับผม โอ้แย่เลยทีเดียวนะครับ พวกนานาคงไม่มีที่ตกหมึกกันแน่นอนเลยครับ แต่ตอนนี้มาดูที่ผมครับ ไม่รู้ติดอะไรครับ ไม้แรกก็ติดเลยครับผม นี่ โยกุ้งนะครับ ติดหินนะ เวลาโยกุ้งติดหินต้องนี่นะครับ เอาเบ็ดไปวางข้างหลังครับ แล้วก็ค่อยๆกระตุกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดเองครับผมเนี่ย เราก็ค่อยรีบหมุนเข้ามานะครับผม แบบนี้เลยครับ และสำหรับใครที่อยากตกหมึกนะครับ จะแนะนำนะครับ หมายที่มีหมึกเยอะนะครับ ก็จะเป็นโขดหินนะครับ ในในพื้นที่ทะเลนั้นจะเป็นโขดหินเยอะๆเนี่ย หมึกมันชอบอยู่นะครับ ทุกคน ทุกคนมาตกได้เลยนะครับ ที่มีโขดหิน ตรงไหนที่มีโขดหินนะครับ สามารถตกได้เลยครับ ไม่ใช่ไปตกตรงทรายครับ ถ้าตรงทรายไม่ค่อยมี ทุกคนดูครับ เนี่ย ในน้ำเนี่ยจะมีโขดหิน อ่า อย่างเงี้ย ตก เพราะว่ามีหมึกแน่นอนครับ อย่างงี้ครับ
อ่ะตัวแรก ตัวแรกมาแล้ว โดนแล้วครับ น้าบอยนะครับผม โดนแล้ว จับสองหนวดไหมพี่ เหรอเมื่อกี้ผมก็หนวดเดียวก็หลุดจะได้ โอ้โหไซส์ใหญ่นะเนี่ยพี่ เนี่ยแถวเนี้ยมีแต่ไซส์นี้เลย
หมึกสีช่าง
นี่ครับผม หมึกนะครับผม ตอนนี้น้าบอยได้ หกแต้มนะครับ
หลังจากตกหมึกมานาน
ผมยังแต้มเยอะเลยครับนี่ ไปลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้ กินโยตัวถูกนะ
ใช่
วันนั้นผมนั่งหลบฝนอยู่ตรงนั้นนะพี่นะ
อ่า
น่ะหินตรงนั้น
อ๋อในซอกอะเหรออ๋อ
ซอกนิดเดียวเอง สองรอบตรงนู้นรอบนึง
ฟ้าร้องเหรอ
ฟ้าด้วยลมแรง มองไม่เห็นอะไรอ่ะ ต่อต่อ บอยเจอหลุมนะครับใกล้ๆเลยกินใกล้ๆเลยครับ
ยกขึ้นมา
นี่สายสวยด้วยครับ
ไปได้เลยไปได้เลย
ตรงนี้สามแล้วใช่ไหมพี่
อืม
เฉพาะตรงนี้สามนะครับผม ผมยังไม่ได้เลย <laughs> ติดแต่หิน เดี๋ยวก็มานะครับ ฟ้ามันเหมือนร้องใกล้ๆนะ เจอหลุมว่างั้น
ตีมาตรงโพรงเลยรอยดำๆตรงโพรงอ่ะ
มาแล้วครับผมนี่ครับ
น้ำแรงน้ำแรงไฟบอสโอ้โห
ไซบอสเลยครับผมโอ้โห
ได้อยู่
นี่นะครับ
คนสู้ใหญ่สุดๆหมายนี้มันเลย
หมายหมายนี้สนุกเลย จะกระโดดออกไหมพี่ มันจะกระโดดออกไหม
กระโดด เดี๋ยว พอมันขึงไว้เดี๋ยวมันก็เรียบร้อย
นี่ครับ นี่ต้องอย่างนี้นะ
หัวเดียว
โอเค
โอ้ รอดตาย
มันมันอย่างนี้มัน ผมว่าตรงนี้น้ำมันลึกดีอ่ะมันถึงตัวใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่
นะบอยจัดหนักเลยครับวันนี้ครับผม ผมยังได้ตัวเดียวเลยครับตอนนี้ <laughs> นี่ครับ ปล่อยลงนี้เลยพี่เนี่ย ปล่อยลงนี้เลย
โอ้โหตามจับยาก
อ่ะลุยต่อ
ไปสวยเลย
โอ้โห ได้มาหนึ่งแล้วพี่
ได้นะ
ได้มาหนึ่ง
เฮ้ยมีตัวหนึ่งบอส
ไหน นะ เอา จัดไป
ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งลองตีแล้ว
หลุมหลุมเจอหลุมครับตอนนี้ เจอหลุมอีกแล้ว นี่ครับผมขุดหลุมกันครับวันนี้
โอ้ยตัวหนึ่งใหญ่กว่าอีกอ่ะเริ่มเลย
หมึกหายนะครับตอนนี้ ขังไว้ลืมที่ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เอ้ยหายไปไหนวะ ลืมที่ครับตอนนี้นะครับ ขังหมึกไว้ลืมที่ ลองดูตรงนี้ดิ ใช่เปล่า น่าจะอันนี้เปล่าวะ อันนี้อะไรมั้งเนี่ย เออใช่เจอแล้ว โอเค ใส่ถุง ไซส์ใหญ่ ไหน กัดตัวเนี่ย โอ้ อันนี้ ไซส์ใหญ่นะครับนี่ครับ เกือบลืมไปลืมที่ไป โอเค ต่อ อืมไซส์ยังใหญ่นะ ตัวนี้ ไปต่อโอเค เกือบไป อีกแล้วหมด หมดแล้วโยกู เกลี้ยง โยกูหมดเกลี้ยง ผลประกอบการวันนี้นะครับทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับ สองตัวไม่ได้มาก็เป็นยี่สิบห้านะครับผมนี่
<laughs>
ยี่สิบห้าตัว ไม่ถ่ายถ่ายคู่ไหม
ไม่เป็นไรทอง
นี่ พี่เบิร์ดก็ได้ไซส์ใหญ่หลายตัวเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
นี่แหละทอง
นี่ไอไอตัวสุดท้ายอ่ะเนี่ย
โกย เหรอโอ้โห
อืมที่ผมบอกยังยังไม่อยากกลับอะ
นี่ <laughs> เหรอ
จะไปขุดมันอีกไง
โอ้ แม่งชอบมีคู่
ผลประกอบการวันนี้นะครับทุกคนนี่ครับเสียบไม้ย่างซะเลย
หอมหอม
หอมๆครับอ่าเคล็ดลับคือย่างให้เหลืองเลยนะครับให้สีเนื้อของหมึกเหลืองเลยนะครับทุกคนครับถึงจะอร่อยถ้าย่างแล้วขาวๆไม่อร่อยนะครับ ไหนเดี๋ยวลองไอ้พริกตัวนั้นดิเหมือนจะเหลืองแล้วนะ
ใหญ่เหรอ
ไม่อันนี้อันนี้เอออ๋อตอนนี้ยังนะครับ ต้องให้เหลืองเลยนะครับ นี่ครับ เสียบไม้ย่างเลยครับ แล้วก็ล้างต้องล้างน้ำทะเลอย่างเดียวนะครับ ห้ามล้างน้ำเปล่าเด็ดขาด ถ้าล้างน้ำเปล่า รสชาติจะอีกรสชาติหนึ่งจะไม่อร่อยครับ นี่ต้องล้างน้ำทะเลอย่างเดียว ครับ เสียบไม้ย่าง
ลูกค้ารอแล้วนะ
นี่ครับ หนวดนะครับ โอ้โห โอเค
ปลากระโดด
นี่ลูกค้ามารอแล้ว เอากี่ไม้ครับ เอากี่บาทครับผม เอากี่บาท
ไอ้หยังวะ
โอเค
เอาใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
อยากให้ลองสัมผัสกันนะครับ อื้อหือ รสชาตินี่ มันหวาน ต้องลองให้ได้นะครับทุกคน นี่ หนวดนะครับ สดๆนะครับ ไม่สด แห้งละ อื้อหือ
กลับไปตกมาวันนี้ไง
อืม โอเค